สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้ผมบีทวัชระนะครับ ก็มีเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์กับทุกคนสำหรับ ตอนนี้นะครับ ก็มาดูนะฮะช่วงเวลาในการสร้างความสัมพันธ์ของลูกค้านะครับ เราจะแบ่งช่วงเวลาเนี่ยออกมาเป็น หนึ่ง ส่งมอบถึงการแจ้งจดทะเบียนนะครับ ไปจนถึงปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สอง ปีที่ สาม และปีที่ สี่ ขึ้นไปนะให้มองเป็น pattern แบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูครับเรามาดูว่าแต่ละ section เนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับ ส่งมอบถึง แจ้งจดทะเบียน การส่งมอบถึงแจ้งจดทะเบียนเนี่ยมีอยู่สี่ สี่ครั้งครับที่คุณจะต้องติดต่อ ช่วงนี้นะตั้งแต่ส่งมอบนะครับวันที่ลูกค้ามารับรถนะฮะจนถึงวันจดทะเบียนนะครับถ้าคุณเจาะตรงนี้ได้เนี่ยผมว่านี่คือการเริ่มการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะครับอ่ะมาดูในช่วงของ วันส่งมอบ วันส่งมอบทำยังไงก็ได้ครับให้ลูกค้าเกิดความประทับใจในตัวคุณมากที่สุด นะฮะจำไว้นะครับบางทีคุณเป็นพนักงานขายคุณเป็นที่ปรึกษาการขาย เชื่อผมเลยครับว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแย่ๆกับเราในช่วงของขั้นตอนตั้งแต่การเดินเข้ามาในโชว์รูมเจอเราครั้งแรกไอการติดตามตัวเขานะครับการจัดหารถรถมาช้าบ้างนู่นนี่นั่นอุปกรณ์บอกว่าจะติดให้ก็ไม่ติดนะฮะติดไม่ทันบ้างลูกค้ารู้สึกเฟลฮะแต่ถ้าวันนี้วันส่งมอบถ้าคุณทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจสูงสุดนะทำยังไงก็ได้ครับดอกไม้สักช่อรูปถ่ายที่มีอยู่ยิ่งมียิ่งยิ่งทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกดีฮะนะฮะ โดยเฉพาะ การบริการที่เหนือความคาดหมายนะครับบางทีลูกค้าเนี่ยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมพนักงานขายรู้ได้ไงว่าเขา ชอบนู้นชอบนี้ชอบนั้นมีนะฮะพนักงานขายบางคนที่ไปส่งมอบแล้ว มอบของเล็กๆยกตัวอย่างลูกค้าชอบเล่นกอล์ฟ คุณไปซื้อลูกกอล์ฟแถวหนึ่งอะสักประมาณสามลูกอะไม่ต้องเอายี่ห้อดีก็ได้ครับนะแต่ขอเป็นแบบลูกกอล์ฟอะ เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความที่คุณบอกเขาว่า เราอะตั้งใจดูแลเขาจริงๆนะวันส่งมอบเนี่ยถ้าเกิดคุณทำได้นะครับพีคลักษณะเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่า เริ่มต้นดีไปได้ไกลครับนะฮะทีนี้มาดูครับหลังจากวันส่งมอบเสร็จ หลังจากวันส่งมอบอีกสามวัน นะครับ ตัวคุณเองเลยครับ ไม่ต้องไปพึ่งใครนะฮะตัวคุณนี่แหละนะฮะล็อกวันเลยสามวันโทรหาลูกค้าครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เอนะฮะผมบรีสนะครับพี่อ่าเป็นไงบ้างครับรถที่ใช้รถที่ออกไปตอบโจทย์ไหมใช้รถไปกี่กิโลแล้วครับนะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องสอบถามนะฮะเนี่ยสอบถามการใช้งาน นะสอบถามการใช้งานว่ารถที่เขาตัดสินใจซื้อไปเนี่ยเขาคิดถูกไหม นะเขาซื้อกับเราเขาคิดถูกหรือยังนะครับให้เขาคิดถูกที่สุดนะฮะเจอเราให้เขาโชคดีนะครับอย่าเจอเราแล้วเขาโชคร้ายนะครับอันนี้ฝากไว้ หลังจากนั้น บวกไปอีกสามสิบวันนะตั้งแต่วันออกรถไปจนถึงสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนนะครับคุณก็ต้องโทรอีกโทรเพื่ออะไรแจ้งเตือนเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลมันมีประโยชน์นะครับการเข้าเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยทางศูนย์บริการของเราเนี่ยจะได้เก็บรวบรวมข้อมูลของลูกค้าในเบื้องต้นไว้ก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดการใช้รถพฤติกรรมการใช้รถเป็นต้นสิ่งที่ศูนย์บริการจะได้คือพฤติกรรมการใช้รถเพราะว่า หนึ่งพัน กิโลหรือหนึ่งเดือนในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่าลูกค้าใช้รถมากหรือใช้รถน้อย ถ้าคุณลูกค้าใช้ใช้รถมากเราจะมีการดูแลลูกค้ายังไงเราจะมีการบอก เตือนลูกค้ายังไงเนี่ยถ้าลูกค้าใช้รถน้อยเราจะมีการพูดยังไงนะครับเราจะมีคำแนะนำยังไงเนี่ยฮะอันนี้ผมบอกเลยครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะนั้น หนึ่งพัน กิโลแรกบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอาหน้าลูกค้าเขาก็ หนึ่งพัน กิโลเองจะโทรไปไหนถูกไหมหรือเขามีอะไรเขาก็โทรมาหาเราเองไม่ได้นะครับอันนี้ฝากไว้เลยถ้าคุณจะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะคุณห้ามคิดอย่างนี้เด็ดขาดนะครับนะนี่คือในส่วนของ หนึ่งพัน กิโลต่อมาครับหลังจากนั้นออกรถหกสิบวัน หลังจากออกรถหกสิบวันคุณต้องทำอะไรบ้างแจ้งจดทะเบียนครับ คุณต้องแจ้งในเรื่องของทะเบียนนะครับไม่ใช่แจ้งจดทะเบียนสิแจ้งในเรื่องของทะเบียน นะฮะทะเบียนที่ คุณลูกค้าทำการจดไว้ตั้งแต่ที่เรายื่นเอกสารก่อนวันส่งมอบครับเพราะเราต้องเอาหางพรบถูกไหมแล้วก็เอาเอกสารต่างๆให้กับฝ่ายทะเบียนแล้วก็ฝ่ายทะเบียนก็จะไปยื่นกรมขนส่งให้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันมีระยะเวลาครับหลังจากที่คุณลูกค้าออกรถแล้วเนี่ยไม่ควรเกินสี่สิบห้าวัน นะไม่ควรเกินสี่สิบห้าวันอันนี้เราโทรตามหกสิบวันเพราะฉะนั้นเกินจากสี่สิบห้าวันแล้วโอกาสที่ทะเบียนน่าจะเสร็จสมบูรณ์เป็นไปได้แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ทำการติดตามนะฮะ คุณอาจจะส่งให้เขา <coughs> หรือว่าคุณอาจจะ ไปเอาไปให้เขาก็ได้นะครับคือถ้าเป็นไปได้คุณทำสองสิ่งนี้ได้จะดีมากนะครับอันดับแรกเลยถ้าเกิดคุณไปเอาไปให้เขาก่อนนะถ้าคุณสามารถเอาไปให้เขาที่บ้านได้โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบใจจริงๆอ่ะนะไม่ต้องโทรฮะเรารู้แล้วบ้านเขาอยู่ไหนเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยถ้าคุณทำสี่เปิดใจคุณรู้ทันทีนะครับบ้านเขาอยู่ไหนนะเพราะฉะนั้นอันสิ่งนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยในการแจ้งในเรื่องของการ ในเรื่องของทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นจบแล้วฮะในส่วนของตั้งแต่วันส่งมอบจนถึงการแจ้งจดทะเบียนนะครับ ต่อมาเข้าสู่ segment ที่สองครับ ปีที่หนึ่งถึงปีที่สอง ปีที่หนึ่งถึงปีที่สอง คุณต้องทำแบบนี้ฮะสาม scope นี้ซ้ำๆในสองปีนะครับอ่ะเริ่มจากนี้เลยนะครับ ปีแรกเลยลูกค้าซื้อไปเนี่ยลูกค้าซื้อไปหกสิบวันละหลังจากนั้นอีกห้าเดือน คุณต้องทำยังไง อีกห้าเดือนนะครับ นับจากวันออกรถนะครับ บวกไปอีกห้าเดือนนะฮะหรือเดือนที่ห้าหลังจากวันออกรถอ่ะคุณก็ mark ไว้เลย สมมุติว่าคุณออกเดือนมกราถูกไหมฮะคุณออกรถเดือนมกราเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันไหนฮะเดือนไหนฮะพฤษภาเพราะฉะนั้นพฤษภานะครับ พฤษภาคุณต้องโทรละ บางคนบอกเฮ้ยพี่มันต้องนี่มันเร็วกว่าไปทั้งเดือนเพราะว่าการเช็คระยะมันทุกๆหกเดือนครั้งแน่นอนครับ ทุกๆหกเดือนครั้งแต่นี่ห้าเดือนครั้งเอง มันเป็นการเตือนล่วงหน้า อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ มันเป็นการเตือนลูกค้าล่วงหน้า เพราะฉะนั้นวางโฟกัสไว้ว่าตรงกับวันไหนนะครับ record ไว้ในโทรศัพท์ของคุณนะฮะ record ไว้ในโทรศัพท์คุณแล้วให้มันเตือน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะอยู่ใน หนึ่งหมื่น ในปีแรกนะ หลังจากที่เขารถในในช่วงปีแรกเลย หนึ่งหมื่น ส่วนปีที่สองก็จะเป็น สามหมื่น นะคุณไป run ดูสิตรงเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอครบถึงเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาพอถึงพฤษภาปุ๊บคุณโทร บอกคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าครับเนี่ยถึงเวลาใกล้ถึงเวลาที่จะต้องเช็ค หนึ่งหมื่น กิโลแล้วนะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยรถคุณลูกค้าวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะถ้าเกิดเกินหมื่นแล้วนะฮะถ้าเกิดเกินหมื่นแล้ว ก็ต้องเตือนให้เขาเข้าไปเช็คนะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าเกินหมื่นแล้วนะเพราะเราบอกไว้แล้วว่าหนึ่ง หกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลถูกไหมครับ อันไหนถึงก่อนให้เข้าก่อน ถ้าบางครั้งลูกค้าถึงหมื่นแล้วลูกค้าไม่ได้เข้า อันนี้ต้องรีบให้เขาเข้าเลยนะครับนะต้องรีบให้เขาเข้าเลย แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาน่าจะเข้าใจถ้ากับถ้าเกิดเรามีการอธิบายในวันส่งมอบได้อย่างเคลียร์ได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้นะครับ ต่อมาครับหลังจากห้าเดือนอ่าหลังจากห้าเดือนไปในช่วงนี้ถ้าเป็นวันเกิดเขาในช่วงไหนนะครับ ตั้งแต่วันออกรถนะ ตั้งแต่วันออกรถไปเจอวันเกิดเขาในช่วงไหนก็แล้วแต่โทรไปครับ โทรไป หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้าไป หรืออาจจะส่งเป็นของขวัญได้ยิ่งดีนะครับ ได้ยิ่งดี โดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ๆ ถ้าเกิดคุณเอากระเช้าไว้ให้เขาในวันเกิดเนี่ย ผมว่ามันเป็นการต่อยอดธุรกิจคุณได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยวันเกิดนี่สำคัญ อาจจะยกหูโทรไป Happy Birthday กับเขานะครับ และที่สำคัญนะครับ ในวันเกิดเนี่ย อันนี้เน้นเลยนะ ในวันเกิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณถ้าเป็นอะไรที่สะท้อนถึงความรู้สึกเขาได้อะให้เขาจดจำคุณอะคุณทำเลย คุณทำเลยนะฮะนะบางคนทำได้ทำเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะฮะในวันเกิดต่อมาครับ ในปีแรกช่วงเดือนที่สิบเอ็ดหลังจากที่ลูกค้าออกรถ เรา <coughs> ก็ต้องมานับต่อฮะหลังจากนั้นอีกห้าเป็นบวกอีกหกถูกไหมฮะพฤศจิกาเนี่ยเข้าสู่เดือนที่สิบเอ็ด เนี่ยเข้าสู่เดือนที่คือพฤศจิกาพฤศจิกาคุณโทรฮะโทรครั้งนี้จะเป็นการติดตามเขาตอน สองหมื่น กิโลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณ record ไว้ในโทรศัพท์คุณจะไม่ลืมนะครับ สองหมื่น กิโลคุณ ก็ถามเขาดูว่าถึงหรือยัง สองหมื่น กิโลถ้าถึงแล้วก็เรียนเชิญนะฮะถ้าคุณตามเขาได้มาถึงขั้นตอนนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ข้างๆเขาตลอดนี่สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นในสองปีแรกคุณทำแบบนี้ซ้ำกันนะฮะเข้าเดือนที่สิบเอ็ดก็จะกลับไปที่เดือนที่ห้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับไปที่เดือนสิบเอ็ดเหมือนเดิมสองปีเต็มๆนะฮะหลังจากนั้นพอครบ section สองปีแล้วในปีที่สามเองก็ทำแบบนี้ซ้ำๆไปนะฮะ ปีที่สามก็จะเช็คนะครับเข้าเข้าปีที่สามในเดือนห้านะครับของปีที่สามก็จะเข้าเช็คที่ ห้าหมื่น กิโล เนี่ย ห้าหมื่น กิโล เมื่อกี้ก็คือเดือนปีที่สองนะครับเข้าถ้าเกิดเข้าเดือนห้าของปีที่สองก็อยู่ที่ สามหมื่น กิโลถ้าเข้าเดือนที่สิบเอ็ดของปีที่สองก็อยู่ที่ สี่หมื่น กิโลนะครับถ้าเข้าปีที่สามของเดือนถ้าเข้าปีที่สามในเดือนห้าของปีที่สามเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโล และหลังจากนั้นคุณทำแบบนี้ครับซ้ำๆไป นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับที่สำคัญที่สุด ในช่วงของเดือนที่สิบเอ็ดเนี่ยคุณดูนะเดือนที่สิบเอ็ดคุณติดตามเตือนประกันเขาด้วยนะครับเพราะลูกค้าบางทีเนี่ยเขาเนี่ย ลืมครับในการในการต่อประกันเพราะถ้าเกิดเขาลืมต่อประกันอันนี้ถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเหตุอันนี้งานเข้านะครับนะเพราะบางทีลูกค้าเขาลืมฮะ ลืมว่าเอ้ยประกันขาดหรือยังนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้น การที่ลูกค้าได้ยินได้ยินเสียงเราก่อน พนักงานคนอื่นดีไหมครับเพราะช่วงนี้จะมีหลากหลายบริษัทที่จะโทรไปหาเขา ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเอาเบอร์โทรมาได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยลูกค้าถ้าได้ยินเสียงคุณก่อนนะครับ คุณได้เปรียบ นะเพราะฉะนั้นคุณทำการบ้านดีๆนะครับอันนี้ผมวางสโคปไว้แล้วหนึ่งเดือนระยะหนึ่งเดือนเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือครับการช่วงเวลาในการสร้างความสัมพันธ์ของลูกค้านะครับนะปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามและปีที่สี่ถึงปีที่ห้าขึ้นไปนะจนเขาซื้อซ้ำถ้าคุณมีการติดตามเขาแบบนี้ถ้าชีวิตเขามีคุณเข้าไปอยู่ในช่วงชีวิตแบบนี้ อยู่เป็นประจำนะครับโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนใจไปจากคนอื่นเปลี่ยนใจไปจากคุณแล้วไปคบกับคนอื่นน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นมุ่งเน้นการติดตามเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับจนกระทั่งลูกค้าซื้อซ้ำเพื่อเพิ่มโอกาสและแนะนำบอกต่อนะครับ ทีนี้มาดูฮะ อย่าลืมนะครับ บวกแจ้งเตือนสิทธิประโยชน์ของลูกค้าที่จะได้รับนะครับ ในเวลาเรามี value chain ต่างๆนะครับ เราสามารถนำเสนอได้ ยกตัวอย่างตอนนี้นะครับ ที่จะหมดในวันที่ ห้า ที่ใกล้จะถึงนะครับ ก็อย่างเช่น ในระยะนี้ลูกค้าท่านใดที่เป็นคุณครูนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่ว่าจะเป็นครูราชการหรือเอกชนนะครับ ขอให้เป็นครูนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของพยาบาลนะครับนะพยาบาลน่าจะยากหน่อยช่วงนี้พยาบาลน่าจะยุ่งนะครับ แต่ก็ถ้าท่านเห็นเป็นโอกาสก็สามารถได้เนี่ยตอนนี้ Toyota Leasing เขาเปิดแคมเปญนี้ และพนักงานขายไม่ใช่พนักงานขายสิ พนักงานนะครับ ทุกองค์กรนะครับ ที่อยู่ในองค์กรที่จดทะเบียนเป็นหจกนะครับ คุณจะได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าคุณทำงาน สาม ปีเนี่ยถ้าคุณทำงาน สาม ปี อายุไม่เกิน สามสิบ นะครับ และอันสุดท้ายคือนักเรียนจบใหม่ หรือนักศึกษาจบใหม่นะครับนะฮะผ่านการศึกษามาแล้วอายุไม่เกิน สามสิบ นะครับ อายุไม่เกิน สามสิบ คุณสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้เนี่ยอย่างโครงการแบบนี้เราก็สามารถนำเสนอได้นะครับนะแล้วก็เตือนเช็คระยะ หนึ่งหมื่นห้าหมื่น กิโลนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโล หนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่น กิโลนะเตือนยาวๆกันไปเลย รวมไปถึงการเตือนแจ้งเตือนประกันด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของตรงนี้ในช่วง section นี้คุณจะอาจเข้าออกเยี่ยมนะครับ ต้อนรับนะที่ศูนย์บริการหรือต้อนรับที่งานกิจกรรม ยกตัวอย่างเช่นออกเยี่ยมในกรณีที่ หนึ่ง เขาป่วยถูกไหมเขาป่วยนะครับมีงานอาจจะเป็นงานมงคลไม่มงคล ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดงานศพคุณก็ไปร่วมได้นะครับ งานมงคลอย่างเช่นขึ้นบ้านใหม่เข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้คุณจะรู้ได้ไง ผมแนะนำครับ คุณต้องติดตาม status เขาใน Facebook อยู่เรื่อยๆ คุณต้องขออนุญาตลูกค้าเป็นเพื่อน คุณจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของเขา คุณจะได้เห็นว่าปัจจุบันเขาทำอะไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ การสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย การติดตามลูกค้าผ่าน Facebook นะครับนะต้อนรับที่ศูนย์บริการ อันนี้ก็สำคัญ เวลาคุณนัดลูกค้าเข้าเช็คระยะตามกำหนดเนี่ย อยากให้คุณอยู่ที่โชว์รูมนะครับ เพื่อทำการต้อนรับคุณลูกค้าด้วย เพราะบางครั้งในแต่ละ section ที่เขามาเนี่ย บางทีเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องเล่ากันนะครับ คุณเองกับลูกค้าอาจจะมีเรื่องราวที่จะต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับ เราได้อัปเดตเขาเขาได้อัปเดตเรา เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ต่อมาฮะ ต้อนรับที่งานกิจกรรม อย่างกรณีที่บริษัทมีการจัดกิจกรรมนะครับ เราเองก็สามารถนะครับที่จะเชิญลูกค้ากลุ่มเหล่านี้เข้ามาร่วมกิจกรรมเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสไลด์ที่ผมอยากจะแนะนำให้พวกเรานะครับนะในช่วงเวลาตรงนี้วิธีใดที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความสัมพันธ์กับเรามากที่สุด และทำให้เขากลับมาซื้อกับเราซ้ำนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ นี่คือวาง scope ง่ายๆ ส่วน อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะมานำเสนอขั้นตอนเชิงลึกลงไปอีกว่า แล้วในแต่ละ section เราควรพูดอะไร บทพูดเราควรจะเป็นยังไงแบบไหน ถ้าสนใจนะครับ รบกวนนะครับ กดติดตามหรือแชร์ให้ผมนิดนึงในช่อง Breeze Channel นะครับ จะเป็นการขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ เรามีอะไรดีๆมาให้กับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ขอให้ที่ปรึกษาการขายของเราทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นทุกแบรนด์นะครับ ที่ดูสไลด์ชุดนี้หรือว่าดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สู้ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้กันไปนะครับจนประสบความสำเร็จได้ในวันหนึ่งนะครับ เจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย